โลแย่สวัสดีครับผม ForceCastGaming
덤벼봐.
ดีเรามาลงปาร์ตี้กับท่านกูหลายใจ ซึ่งใครไม่รู้กูชวนเขามาเฉยๆนะครับโอเค เก็บคิวไปหลายตัว อู้ เต็มหน้ากูเลย มีสัตว์เลี้ยงมาไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ แถมต้องเลี้ยงไม่ให้มันตายอีกนะ เฮ้ยมึงอย่ากระโดดข้ามกูดิเฮ้ย ลาดครับ ลาดตัง เล่น เออ การเล่นปาร์ตี้ที่ดีและอยากรวยคือลาดตังนะครับ นะครับ ลาดตัง ลาดตัง ครับ โดนเขาเก็บหมดเลย เข้าไปร้อย น้ำยาตัวเล็กเพิ่มมานาวดไรนะครับ หืม โอเค ลูกบอลลูกแรกครับ จะเก็บครบแล้ว อารมณ์เหมือนเล่นดราก้อนบอล มีลูกบงลูกบอลด้วย โอเค เก็บครบแล้วครับ ลูกบอลลูกแรก โอ้โห ดูสัตว์เลี้ยงเขาดิโคตรล้านลา อยากรวยต้องลาตังค์อะจำไว้ เพราะว่าการที่ทำชุดเทพๆหรือดาบเทพๆได้ก็ต้องใช้ตังค์ เออ นะแล้วเกมเนี้ยใช่ว่า มันจะมีแต่การอัพดาบอย่างเดียวนะครับ มีการอัพดาบ มีการอัพธาตุให้ดาบด้วย การอัพธาตุให้ดาบเนี่ย เป็นอะไรที่ขี้โกงมากครับ เพราะว่าจริงๆจะได้เปรียบมาก อย่างเช่นถ้าผมอัพดาบพิษเนี่ย เวลาตีคนน่ะสักพักนึงมันก็จะติดพิษครับ เลือดจะลดเรื่อยๆ ก็แต่ว่าถ้าผมอัพเป็นดาบไฟก็จะตีไปเรื่อยๆติดไฟ น้ำแข็งก็ติดน้ำแข็ง แต่แต่ถ้าแสงสว่างรู้สึกว่าถ้าเราตีไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีออร่าสี มันจะเป็นออร่าแสงขึ้นมาเวลาใครอยู่ในแสงก็จะทำให้เลือดเพิ่มอะไรประมาณนี้แหละ นะ อยู่ที่ว่าเราเลือกธาตุอะไรครับ ต้องอยู่ที่ความถนัดอย่างเช่นตัวเก่าที่ผมใช้เอลซอสเลเวลสามสิบเอ็ดไปแล้วเนี่ย ก็จะเป็น เป็นตัวที่อัพธาตุไฟครับ แล้วเราสามารถอัพธาตุซ้ำได้ด้วย ก็คือ การอัพธาตุการอัพดาบดาบหนึ่งเนี่ย ต้องใช้หินธาตุเยอะมากครับ มากกว่าหนึ่งอันแน่นอน กูขอ thank you อ่ะ เป็นสปินเตอร์ โอ้โห skill อะไรบ้างวะ เฮ้ย แต่ละ skill นี่แรงๆทั้งนั้นเลย โถ จะใช้บ้าง แบบประมาณว่าปิดฉากเท่ๆ อ้าว แบทคิง ไม่ได้เจอกันตั้งนาน สบายดีบอ โอเค ปล่อยให้เขาจัดการไป เราจัดการลูกกระจอกไปนะครับ เฮ้ย อะไรวะ ตายแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เลเวลยี่สิบสี่นี่หว่า โอ้ กูจะเบรกเอิร์ธเบรกเกอร์ก็ไม่ได้ แม่งว่าวอนตลอด โอ้ย โอเคครับ เจอบอลแล้ว แต่เราเพิ่งเก็บบอลได้ครบแค่บอลเดียว เขาซูมไปแล้วครับ <coughs> เก็บเกรดเขียวพวกนี้ก่อน โอเค เก็บเต็มเมื่อไหร่ก็ไปฆ่ามาเลย ซูม เรียบร้อยครับ <coughs> สังเกตได้เลยครับว่าใครฆ่า ไม่ใช่ผมแน่นอน ผมเข้ามาล้าอย่างเดียว
준비 운동감도 안 되네.
Level up เออ ใช่ป่าวะ เออ ใช่ level up โอเค ได้เขาเรียกอะไรอะ เอ้ย รู้สึกจะมีแถบสัตว์เลี้ยงเข้ามาด้วย อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้เป็นเลือดของเพื่อน เป็นบั๊กอยู่ เป็นที่เสร็จสมบูรณ์นะแผนลับถูกเผยออกมา ไม่เสร็จสิ้น กลับไปยังหัวข้อครับ ปราสาทวอลลี่ ต้องไปท่อระบายน้ำครับ เป็น quest ของท่อระบายน้ำ ตอนนี้เราจะอยู่ที่ เออ quest ในการล่าเบนเดอร์อยู่ เอาถอนตัว บอสว่ะ โอเคครับ โอเค นี้ Tree of Elsie เดี๋ยวดูสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับ เจ็ดสิบหก ความสัมพันธ์ห้า เออ ให้อาหารดีกว่า ให้ไงวะ เออ ให้อีก อ๋อ อิ่มอยู่ โอเค อิ่มอยู่ อิ่มอยู่ อ๋อ ขีดนี้คือความอิ่มครับ ถ้าขีดนี้อิ่มอยู่ก็ไม่ต้องให้ครับ อืม ใส่ของให้พวกนี้ได้ด้วยนี่ โอ้โห เจ๋ง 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 ชอบ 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 อุปนิสัย โอเค ยังไม่ไปไหนมาก คือถ้าเราพา มันไป ด้วยเรื่อยๆอะครับ ก็จะ เออ อาจจะเพิ่ม อุปนิสัย ขอจบคลิปแล้วเริ่มคลิปใหม่แล้วกัน